วันนี้นะคะเราจะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมชุดปลูกเก่งของเรานะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปลูกเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมให้เด็กๆนะคะ ได้ทำแบบ เล่นๆในวันที่ปิดเทอมนะคะอ่า อ่าเจ้า
ยังไงอ่ะโค้ยยังไงอะนะเปิ้ล
ปลูกเริ่มปลูกก่อนเดี๋ยวก่อนหนูแกะดินออกก่อนลูก
ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำเลยเกิดดินอันเนี้ยเหรอ
นะคะชุดปลูกเก่งของเรานะคะ เราก็สามารถให้เด็กๆทำในช่วงปิดเทอมที่หยุดติดโควิดได้นะคะ ชุดละ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ